สวัสดีครับอยู่ผมนะครับอ้ำ TKS นั่นเองครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Rust โอ้เปื้อนหมดเลยอะ Rust ทุยน้ำมัน Rust สนิมครับนะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Rust นั่นเองนะครับคือ ไอเกมเนี้ยมันเป็นของคนสร้าง Garry's Mod นั่นเองครับแต่ว่าปรากฏผลนะปรากฏว่า เปิดมามันแค่อัลฟานะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจะหวานที่จิ๊บจริงๆเลยนะ คือไอเกม Rust เนี่ยมันดังกว่า Garry's Mod นะครับแค่เปิดตัวมาแค่2 สัปดาห์มั้งที่ผม หามานะครับ2 สัปดาห์เองนะ ก็ผมก็ว่ามีผลตอบรับกระแสจากคนเล่นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็ นะครับก็เลยเอามาแนะนำกันคือเกมนั้นเนี่ยก็เป็นเกมแนวผจญภัย Survival นะครับแต่ว่ามันอินดี้ครับรับประกันเลยว่าสนุกนะ เป็นไม่ใช่ว่าเอาตัวรอดจาก ซอมบี้หรืออะไรไม่ใช่เอเลี่ยนอะไรนี่ก็คือเราครับเราต้องก่อร่างสร้างตัวคือเราต้อง เอาของอะไรมา craft ต่อสู้ สร้างบ้านเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่รอดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้เป็นไงก็ไปดูที่ช่วงของ Energy Channel นะครับนะ โอเค
ฝากไลค์ Subscribe